อืมอืม
มัมมัม
อะไรนะ เอ้ยไม่ใส่เข้าไปไม่ใส่เข้าไป ฮะ ไม่ไม่ได้
ระวังกุ้งกรอบที่ใหญ่ที่สุดชีสทลาย
ป้าล็อกกี้มาดูนี่
หนาแน่นด้วยซอส Thousand Island ผสานชีส import พริกกรอบสนั่นเมือง
<laughs>
ลองความอร่อยสนั่นเมืองก่อนใคร
โอ้
ดูกินกุ้งชิ้นเบ้อเร่อเลย
ที่พิซซ่าฮัท
เอาไหมเอาไหม ให้มาสั่งเลยไหมครับอ้าวสั่งก่อนเจอแล้วนะคะปักหมุดปุ๊บนี่เลยขึ้นมาเลยพิซซ่ากุ้งกรอบไททันสี่หนึ่งเก้า หนึ่งแถมหนึ่งฟรีฮาวายเอียน จัดมาจ้าสามถาด แล้วก็รอ <laughs> อยากกิน โทรมาแล้วสวัสดีค่ะถูกต้องค่ะอ่าได้ message มาแล้วนะคะ We arriving soon พิซซ่าฮัทมีข้อความมาด้วยค่ะ มาแล้ว ลืมลืมใส่แมสแป๊บนึงวิ่งมาแมส
อ้าวครับไป
อยากกินจัดลืมแมส มาแล้วสวัสดีค่ะ มาแล้ว มาแล้วค่ะดูโฆษณาปุ๊บสั่งปุ๊บแป๊บเดียวได้เลยนะเขาบอกว่าพิซซ่าต้องกินร้อนๆนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขึ้นบ้านเลยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราแบ่งให้อากงอาม่าด้วย โอเคค่ะเดี๋ยวเราแกะเลย ดูโฆษณาซะอยากกินนะคะอุ้ยอันนี้แบบหนานุ่มแล้วก็อันนี้ บางกรอบจ้า แต่ที่สะดุดตาที่สุดในตอนนี้คือกุ้งกุ้งใหญ่มากค่ะไม่เหมือนกุ้งพวกหน้าซีฟู้ดทั่วไปนะคืออันนี้กุ้งแบบบิ๊กเบิ้มเหมือนในโฆษณาเลยนะว่าเป็นแบบกุ้งกรอบไททันจริงๆฮะใส่แล้วโอเคโอเค
ใส่
อืมอืม
มัมมัม
อะไรนะ ก็คือในหน้านะคะจะมีขอบเชดดาร์ชีสมอสซาเรลล่าชีสครีมชีสอีกกุ้งกรอบอีกแล้วก็เสริมด้วยสับปะรดนะคะแล้วก็ซอส Thousand Island นะคะใครที่ชอบแนวชีสอยู่แล้วแล้วก็ชอบแบบความซีฟู้ดความกุ้งแนะนำให้จัดเลยค่ะ เอ้ยไม่ใส่เข้าไปไม่ใส่เข้าไปแล้วฮะ ไม่ไม่ได้ จากที่ชิมไปนะคะ ตอนนี้เด็กๆนะคะ วิ่งไปเล่นกันแล้วค่ะเพราะว่าเด็กๆเขาก็จะแบบกินเสร็จแล้วก็รีบไปอย่างรวดเร็วนะคะ คนที่ยังไม่ได้ชิมตอนนี้คือตากล้องของเราเลยค่ะ คือป๊าป๊าค่ะป๊าป๊ามาเลยค่ะ คุณพ่อผู้อยู่เบื้องหลังการถ่ายทำคลิปนะคะ
นั่งน้ำลายหกอยู่หลังกล้อง
<laughs>
อืม
เอ้ยขอเบิ้ล
คือเราสองคนชอบ Thousand Island อยู่แล้ว
ใช่ เวลาสั่งมาก็แบบเพิ่ม
เบิ้ล
dip Thousand Island อะไรประมาณนี้ แล้วก็พอมาเจอครีมชีสแล้วก็เนี่ย ไอ้ขอบกรอบๆของเชดดาร์ชีสตรงเนี้ยคือดีมาก หอมสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ครีมชีสข้างบนอีก
ขอฟังเสียงหน่อย แตกแล้วฟัน
ไม่แตกกรอบอร่อย เดี๋ยวชิมกุ้งนะคะ กุ้งก็แบบใหญ่กว่าปกติเยอะ อ่ะหนึ่งสองสามเรา อืม
กรอบกำลังดี
ถึงแม้ว่าน้องจะเป็นกุ้งที่ผ่านการชุบแป้งแล้วนะคะ แต่น้องเองก็ตัวนี่เท่านิ้วชี้อย่างนี้เลยนะคะ กุ้ง ตรงปกถือว่าโฆษณาว่าใหญ่ แล้วก็ใหญ่จริงๆ อืม อืม ฟินมาก เรียกได้ว่าทางพิซซ่าฮัทนะคะทำพิซซ่ากุ้งกรอบไททันออกมาได้ตอบโจทย์มากๆเลย เพราะว่าเคลมเรื่องชีสเนาะเรื่องกุ้งตัวใหญ่ก็คือให้ผ่านหมดเลยนะ แล้วก็พิซซ่าเนี่ยก็ไม่ได้มาจากแบบว่าอุ้ยแบรนด์ให้ทำแล้วส่งมาไม่ใช่พิซซ่ามาจากจอมทองบ้านเรานี่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้มั่นใจได้ว่าคุณภาพเนี่ยมันเท่ากันจริงๆ ก็แบบมีความฟินนะคะ ใครแบบปาตรงปาร์ตี้ช่วงนี้สงกรานต์นะคะเหมาะ
ใช่
เนาะสงกรานต์แบบว่าเออแบบไม่ได้ไปไหนอยู่กับแบบครอบครัวนะคะ เชื่อว่าพิซซ่ากุ้งกรอบไททันนะคะ เป็นอีกหน้าหนึ่งที่พรีเมียมมากๆของพิซซ่าฮัทนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะใครอยากกินพิซซ่ากุ้งกรอบไททันไม่ได้มีตลอดนะทุกคนมีเฉพาะซีซั่นนี้เท่านั้น ยี่สิบห้า มีนาคมถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นนะคะ ใครอยากชิมนะคะ ภายใน สอง เดือนนี้ต้องรีบกันหน่อยแล้วนะคะ ไอรีบมาบอกไว้ก่อนเลย และตอนที่เราทานอยู่ตอนนี้นะคะ เราสั่งถาดใหญ่นะคะ จะอยู่ที่ราคา ห้าร้อยหกสิบแปด บาท แต่ถ้าใครสั่งถาดกลางไซส์ เอ็ม ทานไม่เยอะคนไม่เยอะนะคะ จะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเก้า บาท แต่ทั้งสองขนาดเนี่ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ สามารถได้พิซซ่าอีกหนึ่งถาดฟรีนะคะ เป็นหน้าฮาวายเอียน หรือว่าใครจะเลือกเป็นหน้า deluxe หรือว่าหน้า lover ก็ได้เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ อิ่มมาก อิ่มมาก
จัดไปกันคนละสองสามชิ้นละ
ใช่ เนี่ยสองคนน่ะ
กินเองด้วย review ด้วย
คืออิ่มมาก
หมดเลย
พยายามจะแบบกินแล้วก็ถ่ายวิดีโโอ้ยทุกคนดูเนาะว่าความแบบน่ากินของมันขนาดไหนแบบถ่ายทอดให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็สมใจอยากไอแล้วว่าอยากกินนะคะ ก็เดี๋ยวจะเก็บไว้คืนนี้อีกนะคะ เพราะว่าไหนๆเราสั่งพิซซ่ามากินทั้งทีเนาะขอให้ฟินไปได้ทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากทานแบบเราก็สามารถซื้อแบบเราได้นะคะ สามารถสั่งพิซซ่าฮัทได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะทานที่บ้านหรือว่าทานที่ร้าน ทานที่ร้านก็ตามร้านพิซซ่าฮัททั่วประเทศเลย หรือโทรหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เป็นเบอร์ที่จำขึ้นสมองสำหรับเด็กยุค เก้าสิบ อย่างเราสามสิบอัพทุกคนต้องจำได้เบอร์นี้ยิ่งกว่าเบอร์บ้านอีกนะ
จำได้ทุกคนครับอันนี้
เนาะจำได้คืออยากกินก็โทรสั่งได้เลย หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ของทางพิซซ่าฮัทโดยตรง หรือว่าแอปพลิเคชันสั่งอาหารต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แมน Grab Food Food Panda ต่างๆนะคะ ก็สั่งได้เช่นกันค่ะมีทุกช่องทางเลยทีเดียวนะคะ อิ่มอร่อยได้ง่ายๆ อยากกินต้องได้
กิน
กิน <laughs> โอเค วันนี้เราลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเราจะมีอะไรใหม่ๆ
ครับผม
มาแนะนำให้ทุกคนดูอีกนะคะ อย่าลืมติดตามเพจ Rocky Journey นะคะ แล้วก็ใครอยากสั่งพิซซ่าต้องอย่าลืมสั่งที่พิซซ่าฮัทค่ะ
พิซซ่าฮัท
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อ่ะ ทีมงานเชิญเลยค่ะ
พิซซ่าฮัทหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ จ้าจ้า
โอ๊ยใกล้ไป ซาซ่าเหรอ?